สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกสอง นะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาอัปเดตข่าวกันเหมือนเช่นเคย วันนี้ก็มีข่าวของเอเดน อาซาร์ แล้วก็ ข่าวของรูเบน ลอฟตัสชีก แล้วก็ยังมีข่าวของ โรมัน อับราโมวิชนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไรก็ เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันที่ ข่าวแรกกันเลยนะครับ ก็เป็นข่าวที่ สื่อมาก้าได้ออกข่าวมานะครับ สื่อมาก้าของประเทศสเปนนะ ได้ ออกมาตีข่าวนี้ว่า ลือหึ่งนะครับ ราชันใกล้ตกลง ดิวสอยอาซาสำเร็จนะครับ ทางด้านราชันชุดขาวเรอัลมาดริดใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเอเดนอาซาปีกเดอะแบกของสิงห์ไฮโซเชลซีนะครับ ตามรายงานของ มาก้านะครับ สื่อดังของแดนกระทิงดุประเทศสเปนนะครับ ระบุว่าเชลซี เรอัลมาดริดและอาซาใกล้บรรลุข้อตกลงสำหรับการย้ายทีมของนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอาซาจะเซ็นสัญญายาวถึง หก ปีกับเรอัลมาดริด และจะเดินทางไปเมืองหลวงของประเทศในไม่ช้านี้ เขาตกเป็นข่าวลือกับเรอัลมาดริดมาอย่างต่อเนื่อง และในเดือนกุมภาพันธ์ เจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า มีการตัดสินใจเรื่องอนาคตไปแล้ว ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีไม่เคยปกปิดความชื่นชมในตัว ซีเนดีน ซีดาน และการกลับมาดำรงตำแหน่งของนายใหญ่เฟรนช์แมนที่เบอร์นาบิว ก็น่าจะนำมาซึ่งการทาบทามนักเตะนะครับ โดยเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเรอัลมาดริดต้องถอนตัวเมื่อเจอกำแพงค่าตัวที่ สองร้อย อ่า สองร้อย ล้านยูโรนะครับ แต่จากการที่ สัญญาของอาซาจะหมดลงในปีหน้า จะทำให้ค่าตัวของเขา ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แต่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ London Evening Standard นะครับ ก็ระบุว่า อาซาที่มีสัญญากับเชลซีถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ ได้เตรียมย้ายไปสเปนในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย เรอัลมาดริดจะเดินหน้าดีลอาซาเต็มที่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ เพื่อให้คว้าตัวเขาได้ทันก่อนเปิดฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ เป็นข่าวมาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาซา ตอนนี้หลายสื่อก็ตีข่าวมาเยอะ ซึ่ง เมื่อวานนี้ล่าสุดก็ มีซีดานได้ออกมาพูดถึงอาซานะครับว่า อาซาเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์นะครับ แล้วก็ เขาก็บอกว่า ส่วนตัวซีดานนะครับเขาก็รู้จักกับอาซาดีอยู่แล้ว ก็เหมือนคุ้นเคยกันนะครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่า มีโอกาสนะครับที่เชลซีจะได้เสียอาซาไปครับ เพราะว่า มันเป็นแรงจูงใจค่อนข้างสูงครับเพราะว่า นักเตะอย่างอาซาเนี่ยเคย พูดอยู่บ่อยๆครับว่า เรอัลมาดริดคือสโมสรในฝันเขา แล้วก็ ซีเนดินซีดานก็เป็นไอดอลของเขานะครับที่ ทำให้เขาอยากเล่นฟุตบอลนะครับตอนเด็กๆนะ นะครับ ก็มีโอกาสครับที่จะเสียอาซาไป ผมเชื่อว่า แฟนๆเชลซีหลายๆคนนะก็ ก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่ เหมือนกับรับไม่ได้นะครับว่าอาซาจะต้องย้ายไป ก็ต้องเสียใจครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ ยอมรับได้ครับเพราะว่ามองแล้วว่า อาซา ถ้าย้ายไปเนี่ยเขา ก็จะมีอนาคตที่ที่ดีนะครับแล้วก็มีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ ต่อไปเขาอาจจะเป็นนักเตะที่ ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะครับเพราะว่าไปอยู่ ทีมอย่างเรอัลมาดริดเป็นสโมสรที่ใหญ่ระดับโลกนะครับ ซึ่งคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย ประสบความสำเร็จเยอะครับในทั่วยุโรปก็ เคยทำได้ถึงสามแชมป์เลยทีเดียว นะครับ ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาซา เป็นแฟนสิงห์บลูก็เตรียมทำใจกันไว้นะครับ ก็ มาต่อกันที่ข่าวแล้วกันนะครับซึ่งเป็นข่าวของ ทางด้านรูเบน ลอฟตัสชิกครับ ซึ่งซารี่ก็ได้ออกมาชื่นชมรูเบน ลอฟตัสชิกว่า กลายเป็นมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบและถึงแม้ว่าร่างกายเขาไม่พร้อมลงเต็ม เก้าสิบ นาทีก็ตาม มาริโซ ซารี่กุนซือเชลซีก็ชื่นชมความก้าวหน้าของ รูเบน ลอฟตัสชิกในฤดูกาลนี้ และก็บอกว่าเขากลายเป็นมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบแล้ว แต่ตอนนี้สภาพร่างกายยังไม่พร้อมต่อการลงเต็ม เก้าสิบ นาที แข้งวัย แข้งทีมชาติอังกฤษนะครับขออภัยนะครับ ยิงไปแล้วสองตุงในช่วงสองนัดที่ผ่านมา หลังโหม่งประตูชัยในเกมเจอคาร์ดิฟซิตี้เมื่อสัปดาห์ก่อน และเมื่อวันพุธก็ยิงไกลใส่ไบรตันนะครับ ซึ่งซึ่งก็เป็นลูกยิงที่สวยทีเดียวนะครับ ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับเกมพบไบรตันเพิ่งเป็นหนที่สองที่ รูเบน ลอฟตัสชิกออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีกภายใต้การคุมทีมของซารี่ และเมื่อถามว่านักเตะพัฒนาขึ้นหรือไม่ในระหว่างที่ร่วมงานกัน กุนซือชาวอิตาลีก็ตอบว่าใช่เขาพัฒนาขึ้นเยอะเลยโดยเฉพาะด้านแท็กติก ตอนนี้ในด้านแท็กติกแล้วเขากลายเป็นมิดฟิลด์ที่ดีมากๆในช่วงต้นฤดูกาลเขาเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นเกมรุกหนักมากตอนนี้ผมว่าเขาสมบูรณ์แบบแล้ว ลอฟตัสชิกลงสนามให้กับเชลซีไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดในซีซั่นนี้และเป็นตัวจริงไปแล้วถึงสิบเอ็ดเกมแต่ตัวเลขเหล่านั้นอาจมากกว่านี้ หากไม่เจอกับปัญหาอาการเจ็บหลัง ซารี่ก็บอกว่าลอฟตัสชีกอาจได้เป็นตัวจริงมากกว่านี้นับตั้งแต่ตอนนี้จนถึงสิ้นสุดฤดูกาล แต่ก็เผยเพิ่มเติมว่าเราต้องเช็คสภาพหลังของเขาทุกวันนะครับ โดยเช้านี้เขาเพิ่งเข้ารับการฟื้นฟูสภาพร่างกายเพราะเขาต้องใช้เวลาฟื้นฟูตัว หลังเกมภาย ปัญหาในตอนนี้คือเขาไม่น่าจะลงสนามได้เต็ม เก้าสิบ นาที ก็เป็นปัญหาแน่นอนแต่ผมว่าแพทย์ของเขาคุมสถานสถานการณ์ไว้ได้ครับ ก็ถือว่า เล่นได้ดีครับสำหรับลอฟตัสชีกครับผมผมก็เห็นด้วยกับซารี่เขาเลย ก็ ถือว่า เล่นได้โดดเด่น นะครับ ก็มีโอกาสที่ซารี่จะให้โอกาส เยอะมากขึ้นนะครับถ้าเขาฟิตร่างกายที่ สมบูรณ์มากกว่าเดิม เพราะว่า เอออย่างลอฟตัสชีกก็เป็นนักเตะที่ ตัวใหญ่นะครับร่างกายแข็งแกร่งดี อ่านะครับแล้วก็มีโอกาสที่ ลุ้นทำประตูได้เยอะด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับลอสบัคลี่ก็ ผมว่าลอฟตัสชีก ก็ถือว่าฝีเท้าฝีเท้าดีครับ ครับ อืม ต้องรอดูกันยาวๆครับอืม อนาคตก็คงจะ ขึ้นมาทดแทนชุดใหญ่ได้นะครับ ก็มาต่อกันที่ข่าวนะครับ ซึ่งเป็นข่าวของ โรมัน อบราโมวิชนะครับ ซึ่งบูธบัคประธานสโมสรของเชลซีก็ได้ ออกมารับประกันว่า อากูโรมัน อบราโมวิชนะครับยังมุ่งมั่นกับสิงห์บลูอยู่นะครับ บูธบัคประธานสโมสรเชลซีก็ยืนยันว่า โรมัน อบราโมวิชเจ้าของทีมยังคงต้องการขับเคลื่อนสโมสรต่อไป แม้ไม่สามารถเดินทางเข้าอังกฤษได้นะครับ เจ้าสัวแดนหมีขาวไม่ได้เข้ามาชมเกมในสแตมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีก่อน หลังจากโดนปฏิเสธวีซ่า และเชื่อว่าตอนนี้เขาพักอาศัยอยู่ใน กรุงเทลอาวีฟหลังได้สัญชาติอิสราเอล บัคก็เผยว่าทุกอย่างที่เขาทำนั้นเป็นการย้ำเตือนถึงความมุ่งมั่นของเขาที่มีต่อเชลซี เราได้รับโทรศัพท์ของเขาวันหนึ่งหลายรอบมาก หลายรอบมากนะครับ เขาคุยกับเราเรื่องนักเตะคนต่างๆและกิจกรรมทางการค้าและเรื่องดีๆมากมาย ดังนั้นผมอยากบอกเขาว่า เขายังคงมีความมุ่งมั่นกับเชลซีครับ ก็บูธบัคก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่า อับราโมวิชยังมุ่งมั่นกับเชลซี และคิดว่า เขาไม่น่าจะขายทีมนะครับซึ่ง ในก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวมาว่า มหาเศรษฐีชาวอังกฤษนะครับ เซอร์จิมมี่แรดคลิฟนะครับ ก็พร้อมที่จะ ซื้อเชลซีนะครับ ก็ยังมีข่าวอีกออกมาว่า เชลโรมาโนวิชจะพร้อมที่จะขายให้ คนนี้นะครับมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเนี่ยที่ สองพันห้าร้อย ปอนด์นะครับ เอ่อสอง สองพันห้าร้อย ล้านปอนด์นะครับขออภัยนะนั่นแหละครับก็ประมาณนี้ แต่สุดท้ายก็ยัง ยังไม่ได้ ขายอะไรนะครับก็จนบูธบัคก็ออกมาพูดว่า เขาไม่น่าจะขายนะครับก็ยังมุ่งมั่นกับเชลซีต่อไป ตอนนี้อับราโมวิชก็ยัง เข้ามาที่ประเทศอังกฤษไม่ได้ครับ เพราะว่า ติดปัญหาเรื่องวีซ่าเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ รู้สึกว่าตั้งแต่ปีก่อนนะครับ ยังกลับมาทำงานไม่ได้ ก็ยัง ต้องคุยกันผ่านทางโทรศัพท์อยู่เรื่อยนะครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่า เขาจะ กลับมาเชลซีได้เมื่อไหร่ นะครับ นั่นก็ต้องเป็นเรื่องของ ทางประเทศอังกฤษเขานะครับ ก็ การอัปเดตข่าวก็คงมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ